จากกรณีนายภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นระบบประชาธิปไตยบิดเบี้ยวไม่เป็นไปในทำนองคลองธรรมการตัดสินใจของภูมิใจไทยและพรรคประชาชนที่ตัดสินใจร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ยินประกาศว่าพรรคประชาชนโหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาลก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้านภูมิใจไทยทำหน้าที่รัฐบาลเสียงข้างน้อยพรรคประชาชนก็มีสองหมวดทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลซึ่งไม่เคยมีมาก่อน บรรยากาศการซื้อสสสับสนอลหม่านและเศรษฐกิจมีปัญหาเราเห็นว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ถ้าไม่ดึงความเชื่อมั่นกลับมาได้ปัญหาเศรษฐกิจจะยิ่งรุมเร้าฝ่ายกฎหมายคุยกันว่าควรคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจซึ่งเป็นเรื่องพระราชอำนาจตนในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาและรวบรวมความเห็นต่างๆเห็นว่าควรกราบบังคมทูลสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทรงทราบจึงตัดสินใจยื่นทูลเกล้ายุบสภาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้สองกันยายนซึ่งต้องรอกระบวนการตามประชาธิปไตยเมื่อเป็นเช่นนี้พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยต้องไปพิจารณาทั้งนี้ยืนยันว่าตนยื่นตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ขณะที่ต่อมาเรื่องนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแกนนำพรรคกล้าธรรมแกนนำพรรคพลังประชารัฐนายสุชาติชมกลิ่นแกนนำกลุ่มสิบแปดร่วมกันแถลงโดยนายอนุทินกล่าวว่าวันนี้ตนและบรรดาสสหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนที่อยู่ในที่นี้ขอแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลทุกคนคงได้รับทราบข้อมูลการแถลงข่าวของหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตนได้นำเงื่อนไขและข้อสรุปการเลือกนายกมาแจ้งให้ทราบขอถือโอกาสนี้มาแถลงข่าวให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบสถานะของพวกเราในวันนี้นายอนุทินบอกว่าก่อนอื่นพวกเราทุกคนขอขอบพระคุณพรรคประชาชนกรรมการบริหารพรรคประชาชนสสของพรรคประชาชนและประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาชนที่ได้มีมติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคในการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยและสสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนซึ่งมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ได้มอบรายชื่อให้คำมั่นกับพรรคประชาชนแล้วว่าการจะให้การสนับสนุนตนเป็นนายกและจัดตั้งรัฐบาลตามข้อเสนอของพรรคประชาชนโดยทุกคนลงรายมือชื่อและตนจะจัดนำส่งให้กับผู้บริหารพรรคประชาชนเป็นข้อมูลต่อไปจากนี้จะดำเนินการตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของสภาโดยประธานสภาและสส จะได้ดำเนินการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตนขอกราบเรียนว่าพรรคภูมิใจไทยและสสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนได้มาปรากฏตัวอยู่ในที่นี้หัวหน้าพรรคกล้าธรรมพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์ใหม่นายศักดาวิเชียรศิลป์นายสุชาติชมกลิ่นนายสรรเพชรบุญญามณีและอีกหลายคนนายอนุทินกล่าวนะครับว่าเราตระหนักดีว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่จะดำเนินต่อจากนี้ พรรคประชาชนได้ให้ความร่วมมือและเสียสละในการหาทางออกให้กับประเทศไทยในช่วงสถานการณ์วิกฤตการเมืองเศรษฐกิจความมั่นคงและภัยธรรมชาติยืนยันพวกเราจะไม่ทำให้การเสียสละนี้สูญเปล่าจะรักษาข้อตกลงกับห้าข้อตลอดสี่เดือนนับตั้งแต่เราได้เข้าไปทำงานในฐานะรัฐบาลและจะดำรงสภาพรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่เราจะมีประชาชนเป็นผู้ร่วมตรวจสอบการทำงานของพวกเราดังนั้นสี่เดือนของรัฐบาลจะตั้งใจทำงานเต็มกำลังสุดความสามารถให้สมกับที่ไว้วางใจพวกเราส่วนเรื่องอื่นๆนั้นให้เป็นไปตามขั้นตอนที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญพวกเราจะร่วมกันทำหนังสือแสดงความพร้อมที่จะให้ประธานสภาได้พิจารณาบรรจุวาระการเลือกนายกเข้าที่ประชุมสภาโดยเร็วที่สุดเพื่อยืนยันว่าประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าพวกเราทุกคนมีความพร้อมและด้วยความสนับสนุนความเข้าใจของพรรคประชาชนเรามั่นใจว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดถัดไปนี้จะเป็นไปด้วยความราบรื่นการตั้งใจทำงานของรัฐบาลตามข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเราเป็นตัวแทนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งห้าข้อตนจะลงนามบัดนี้เพราะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนได้ลงนามไปแล้วทั้งนี้ตนจะเป็นตัวแทนของสสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนลงนามนายอนุทินกล่าวว่าขอถือโอกาสกราบขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนให้ตนได้รับการคัดเลือกเป็นนายกถือเป็นความเสียสละตั้งใจเราผ่านอุปสรรคมากมายแต่สิ่งที่มีในหัวใจคือความรักชาติรักแผ่นดินและจงรักภักดีต่อสถาบันที่เราเคารพรักสูงสุดเราตัดสินใจทำงานร่วมกันพวกเรารู้จักกันมานานรู้มือรู้ฝีมือความทุ่มเทให้กับประชาชนและประเทศชาติขอให้มั่นใจว่าเราจะใช้เวลาทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงในการปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลให้ดีที่สุดให้คุ้มค่าต่อความไว้วางใจเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยทูลเกล้ายุบสภานายอนุทินกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีการยุบสภาถ้ายุบตอนนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ยื่นไปและต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไร ขณะที่ล่าสุดครับที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสุรทินพิจารณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่พร้อมด้วยนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความเอาผิดนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีในความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยนายไทยกรกล่าวว่าการที่นายภูมิธรรมพยายามยื่นทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาถือเป็นการกระทำที่มิบังควรเนื่องจากตัวนายภูมิธรรมนั้นไม่มีอำนาจหน้าที่หรือสิทธิ์ที่จะสามารถทำได้อีกทั้งการกระทำของนายภูมิธรรมยังส่อเจตนาดึงสถาบันเบื้องสูงมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำในวันนี้ตนในฐานะประชาชนคนหนึ่งจึงต้องออกมาเคลื่อนไหวด้วยการแจ้งความดำเนินคดีกับนายภูมิธรรมเพื่อเป็นการปกป้องสถาบัน